ชมพู่ซาลอนคัมแบ็กโชว์สกิลตัดผมสายฟ้าพายุ งานนี้มีคนโดนแซวหน้าม้า นับวันความน่ารักของสองหนุ่มฝาแฝดสายฟ้าพายุ ก็ยิ่งทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนพี่ๆแฟนคลับ พากันตกหลุมรักกันเป็นแถวๆ ด้วยความที่เป็นเด็กช่างจ้อ โดยเฉพาะช่วงหลังมานี้ ที่เด็กๆมีพัฒนาการเรื่องการพูดเพิ่มขึ้น แต่ละประโยคแต่ละคำกลายมาเป็นคำฮิตติดโซเชียลได้ตลอด ถือเป็นสองหนุ่มซุปตาร์ตัวจิ๋วที่ฮอตที่สุดในยุคพศนี้เลยก็ว่าได้ และเป็นปกติของคุณแม่ชมพู่อารยา ที่มักจะโพสต์ภาพอัปเดตความน่ารักของเด็กๆ ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว @chom_ismaterialgirl เป็นประจำอย่างล่าสุด แม่ชมก็ได้โพสต์ภาพทรงผมใหม่ของเด็กๆ กับการกลับมาอีกครั้งของผมหน้าม้าเหินฟ้าสุดคิ้ว ที่แฟนๆเฝ้ารอ โดยครั้งนี้เด็กๆ ตัดผมสั้นเต่อเกือบถึงโคนผม บอกเลยว่าทั้งน่ารักน่าเอ็นดูถูกใจแฟนๆสุดๆ พากันแห่เข้ามากดไลค์กระหน่ำคอมเมนต์แซวหน้าม้ารัวๆ พร้อมยกให้ทรงผมหน้าม้าเต่อของน้องสายฟ้าพายุ เป็นทรงผมมัดใจพี่ๆแฟนคลับไปเลยค่ะ ขอขอบคุณภาพชม is material girl ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว The Bangkok Insight ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ